ครัวบ้านเป็ดอ่างห้วยยาง จังหวัดนครราชสีมา คะน้าหมูกรอบ อันนี้เป็นเมนูของคุณตุ้งสั่งนะคะ นี่ให้ดู น่ากินมาก ดูดิ อันนี้สั่งแบบเผ็ดน้อยนะ เรามาลองชิม
เผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ด
เผ็ดน้อย
น้อย
น่ากินมาก ชิมแบบเน้นๆ
เน้นๆนะ
อืม
เนี่ยจ้ะ
อร่อย อร่อยเลย
ไหนทำท่าอร่อยดิ ท่าอร่อยทำท่าอร่อย
อร่อย
<laughs>
เมนูต่อไปเป็นเมนู กุ้งซอสมะขาม อันนี้เป็นเมนูของหนูนุ่น หนูนุ่นสั่งนะคะ อินเสิร์ตหน้าเขาขึ้นไปด้วยคนที่สั่ง เรามาลองชิมนะ
เดี๋ยวนะไป
ไปเอาน้ำมะขามด้วยนิดนึงเนาะ
น้ำขำน้ำขำนัวนัวนัว
มันจะหวาน ปึ๊บ มาลอง
ไปฮะ กุ้งซอสมะขาม
ใช่
กุ้งซอสมะขาม ไปจ้า
อืม
แซ่บป่ะ
อืม อร่อย
ในระหว่างเธอกินฮะ
มาแล้ว
เราก็จะมีเมนูใหม่เข้ามาครับ เป็น
อันนี้ต้มยำน้ำข้นทะเล
โอ้ แต้ม
อันนี้ของส่วนรวมสั่งเห็นตรงกัน
นะฮะต้มยำน้ำข้นทะเล
ก็มีประมาณนี้
มีกุ้งนะฮะมีโอ้ตัวโต
ใช่ มีปลาหมึก มีหอย
จะแซ่บ อ่ะคุณแต้มซิม
อันนี้ชิมแค่น้ำก่อนเนาะ เอาแค่น้ำก็พอเพราะว่า
อ่ะได้
นะ อย่างอื่นก็น่าจะอร่อย เอาแค่น้ำเขาก่อน จัดจ้าน เปรี้ยว นัว อร่อย เมนูสุดท้าย เป็นเมนูของดิฉันเอง เลือกก็คือแปะซะปลาช่อน ช้อนกลางอยู่ไหน เอาช้อนของคุณตุ้มก่อนละกันเนาะ ยังไม่ได้ใช้
ใช่ใช่ฉันยังไม่กิน
ปึ๊บ ตักส่วนไหนอ่ะ ส่วนนี้ก็ได้
อ่ะ
อันนี้แค่ชิม โอ้ เนื้อ
ดูเด็ดดูนะ
อันนี้ยังไม่ได้ราดน้ำนะ น้ำเขามีแยกมาให้นะ
ไหนไหน
เนี่ยหนึ่งถ้วย
อ๋อน้ำซอสมาให้
ใช่ มีน้ำซอสมาให้
แยกด้วย เพื่อแบบหนักน้ำเนาะ
ใช่ เนี่ยเราตักตรงนี้เลยกัน
ไหนตรงไหน
แบบร้อนๆเนี่ยแหละ อุ้ย เราอยากได้กระเฉดด้วยนะ แต่ตักไม่ขึ้นเดี๋ยว แค่นี้ก่อน เมนูนำเสนอนะ หิวเลยนะพี่น้องเด้อหิวแล้ว แซ่บๆ
แซ่บเด้อพี่น้อง
อร่อย
คุณนี่เหมาะ
ฉันมาเพื่อเมนูนี้
โอ้โหเหมาะกับรายการอาหารมากเลย
แซ่บมา
แซ่บเอ้าพี่น้องครบเนาะ
ตัก
วันนี้เรามีข้าวด้วยนะครับ
ข้าว ขอข้าวหน่อย
คุณนุ่นนี่ข้าวโถนึงนะครับวันนี้เราสั่งข้าวโถนึงเปิดข้าวหน่อยนะ จัดไปนะพี่น้อง
Happy birthday, babe. Another year has come and gone.
วันเกิดปีนี้ไม่ขอพรอะไรมากขอพรปีนี้ขอให้ทุกคนที่ประสบแผ่นดินไหว ปลอดภัยทุกๆคน นะคะกินอิ่มแล้วเรียบร้อยอิ่มท้องอิ่มใจลืมบอกว่าที่นี่เขามีโปรโมชั่นวันเกิดด้วยนะคะแค่นำบัตรประชาชนมายื่นตอนที่เราเช็คบิลเราจะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นวันเกิด 10% เยอะมากคุ้มด้วยกินอิ่มราคาสบายๆร้านสวยบรรยากาศดีมีคาเฟ่ติดแอร์ให้นั่งคาเฟ่คือมินิมอลมาก สวยมากส่วนข้างนอกก็จะเป็นซุ้มแบบอีก feel หนึ่งเลยอะกินไม่หมดก็ห่อกลับได้นี่ คือมันเยอะมากเนาะเราสั่งหลายอย่างแล้วเรากินไม่หมดพรุ่งนี้เจอกันที่งานย่าโมตอนเย็นเรายังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวไปพรุ่งนี้กินแล้วก็กินแล้วก็กินเดินกินอย่างเดียวไปดูว่าจะมีร้านใหม่ๆมาไหมหรือว่าร้านเดิมที่เคยมา
คอนเทนต์อะไรครับ ที่แล้ว
ใช่
วันนี้ก็ฝากไปด้วยร้านอาหารชื่ออะไรครับ
อย่าง ครัวบ้านเป็ดอ่างห้วยยางจังหวัดนครราชสีมา อยู่โคราช
สวัสดีครับ